แม่นางผมหอมคือใครครับ
แม่นางผมหอมก็คือลูกสาวพญาช้าง
ลูกสาวพญาช้าง
พญาช้างเผือกค่ะ
อ๋อ อุ้ยเรื่องราว <laughs> เยอะมาก เรื่องราวเยอะมากขดเข้าไปด้านในซึ่งเป็นภาพเหมือนกับว่าท่านกำลังเลื้อยออกมาจากถ้ำซึ่งสวยมากเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลยครับ
ทั้งหมด59 เมตร
ใช่นะครับ
59 เมตร
ความยาวของท่านคือ59เมตร งูขาวงูดำเจ้าที่ด้วยเป็นพญาสัตบรรณคูหาซึ่งเป็นเหมือนเป็นเจ้าที่ของในถ้ำนี้นะครับว้าว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยลูกด้วย on tour TOA Gold สีทอง TOA สีที่เปล่งประกายดุจทองแท้เคียงคู่พุทธศาสนาอย่างยาวนานไม่กลัวหมองต้อง TOA แผ่นน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์หอมลายยันประยุกต์เพื่อความหอมและเฮง วันนี้อยู่กับแจ็ค blackjack นะครับก็เป็นรายการที่เราจะพาไปตามรอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อวัฒนธรรมประเพณีตามพื้นที่ต่างๆและวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับเราอยู่ที่วัดถ้ำสัตปันคูหามีเรื่องที่น่าสนใจมากมายเพราะว่าเราจะทำการลงถ้ำมาด้วยที่นี่ไม่ได้มีแค่เพียงถ้ำเดียวแต่มีถึง7ถ้ำและเดี๋ยวมาดูกันว่าเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องของศาสนาและมีปู่ภุชงค์นาคราชที่คนต่างพื้นที่เนี่ยตามมาสักการะบูชาเยอะแยะมากมายเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ วัดถ้ำสัตวันคูหาตั้งอยู่ที่ตำบลหนองหญ้าอำเภอเมืองกาญจนบุรีหนองหญ้าเมืองกาญจนบุรีสำหรับการเดินทางแนะนำว่าการมากาญจนบุรีในปัจจุบันสะดวกสุดต้องใช้เส้น M81 เพราะรถไม่ติดจะทำให้ขับสบายและประหยัดเวลาไปเยอะมากๆแต่เพื่อความมั่นใจสามารถเปิด Google Map เช็คได้เลยว่าวัดถ้ำสัตบรรณคูหา วัดถ้ำสัตบรรณคูหาตั้งวัดเมื่อปีพ.ศ. 2481 เดิมเป็นที่พักสงฆ์เขาน้อยเนื่องจากบริเวณวัดเนี่ยมีภูเขาลูกเล็กๆชาวบ้านสามารถเดินได้รอบบริเวณมีพระภิกษุอยู่จำพรรษาเป็นครั้งคราวแต่ภายหลังเนี่ยได้มีพระใบฎีกาบุญเสริมปุณณโกได้เดินทางมาจากสุพรรณบุรีได้มาพัฒนาวัดให้มีความเจริญรุ่งเรืองและท่านได้สำรวจบริเวณรอบภูเขามีถ้ำเล็กถ้ำน้อยถึง7ถ้ำทางวัดได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 23 กันยายน พ.ศ. 2539 วันนี้เราโชคดีมากๆนะครับที่วัดถ้ำสัตบรรณคูหานะครับที่มีคนในพื้นที่มาให้ข้อมูลกับเรานะครับวันนี้เราอยู่กับป้ามาลัยนะครับสวัสดีครับป้ามาลัยครับสวัสดีครับรบกวนป้ามาลัยแนะนำตัวหน่อยครับว่าคือเป็นคนในพื้นที่ถูกไหมฮะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดเลย
อยู่ที่นี่เราเกิดค่ะ แต่อยู่หมู่5ค่ะ แล้วมาช่วยที่หมู่4ค่ะ
อยู่หมู่ห้า อันนี้คือเราอยู่หมู่สี่เนาะ
ค่ะ
เราอยู่ที่ตำบลอะไรฮะ
ตำบลหนองย่าค่ะ
ตำบลหนองย่า
ค่ะ
วัดถ้ำสัตบรรณคูหาเนี่ย สร้างมานานยังครับ
สร้างประมาณได้4 ปีกว่าแล้ว
4 ปีกว่าก่อนหน้านี้ก็คือเป็นสำนักสงฆ์
ใช่ค่ะ เป็นวัดค่ะ
เป็นวัด
เป็นวัดแต่ก็ยังไม่ได้สร้างเขาไม่เปิด
อ๋อ
เพราะปู่เพิ่งมาเข้าฝันให้เปิดค่ะ
เข้าฝันใครครับ
เขาฝันเจ้าวาดองค์ที่3จ้ะ
ซึ่งปัจจุบันเป็นองค์ที่เท่าไหร่ครับ
ที่4ค่ะ
ที่สี่เจ้าวาดก่อนหน้านี้
ใช่จ้ะ
เข้าฝันว่าอะไรฮะ
เขามาเข้าฝันบอกว่าให้มาเปิดให้มาบวงสรวงตรงนี้
ให้บวงสรวงองค์นี้
บวงสรวงเปิดท่านก่อน
เปิดท่านก่อน
ค่ะ พอเปิดแล้วก็ท่านก็ไปเข้าฝันว่าให้สร้างท่านก็เดินไปทุกจุดเลยผ่านิมิตแบบเหมือนเรานิมิตเราเดินเข้าไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาก็บอกให้ตั้งตรงนี้สร้างตรงนี้แล้วก็ตั้งถูกจุดที่เขาบอกหมดเลย
ตอนที่เขาฝันเนี่ยตอนที่เจ้าว่าท่านฝันเนี่ยท่านเห็นเป็นองค์แบบไหนมาเป็นองค์เทวดามาหรือเป็นคนหรือว่าเป็นพญานาคมา
เป็นองค์เทวดาจ้ะ
เป็นองค์เทวดาอ๋อก็เลยเป็นที่มาของการสร้างองค์เทวดาปู่ภุชงค์องค์นี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เท่าที่ผมเคยได้ยินมาอย่างปู่ภุชงค์เนี่ยก็คือเป็นพญานาคที่เป็นสายสีดำ
สีดำนั่นคือปู่นิลการ
อ๋อก็คืออย่างปู่ภุชงค์เนี่ยก็คือเป็นร่างของท่านคือเป็นสีแดงมาอย่างนี้เลยอ๋อแล้วในถ้ำเนี่ยข้างในเนี่ยมีทั้งหมดกี่ถ้ำอะไรยังไงครับทำอะไร
ใช่ค่ะ จำเพาะถ้ำนี้นะคะ มีทั้งหมด3ไป3โซน
ถ้ำเนี้ยที่เข้าไปทางเข้าเนี่ยมี3โซน
ใช่
ครับ
โซนแรกก็คือเข้าไปหาแม่นางผมหอม
แม่นางผมหอม
ค่ะ
อ๋อแม่นางผมหอมคือใครครับ
แม่นางผมหอมก็คือลูกสาวพญาช้าง
ลูกสาวพญาช้าง
พญาช้างเผือกค่ะ
อ๋อ อุ้ยเรื่องราว <laughs> เยอะมาก เรื่องราวเยอะมากเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการเนี่ยป้ามาลัยบอกว่ามีทั้งหมด7ถ้ำนะนี่เราคุยกัน3ถ้ำก่อนนะโอเคป้ามีแม่นางผมหอมคือลูกของพญาช้างครับแล้วก็ทำไมถึงเรียกว่าเป็นห้องของแม่นางผมหอมครับ
อันนี้ก็ ไม่รู้นะเขาเรียกกันอย่างเงี้ยจ้ะป้าก็ไม่รู้เหมือนกันลูก
อ๋อ จริงๆก็คือข้างใน7ห้องที่ว่า7ถ้ำที่ว่าเนี้ยแต่ละถ้ำเนี่ยจะมีชื่อของเขาเอง เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในนั้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
อย่างโอเคแรกคือเข้าไปตรงนี้3เข้าไปมีแม่นางผมหอมแล้วมีอะไรอีก2ครับ
อีกสองก็คือเป็นปู่สี่ตระกูล เจอแม่ย่าก่อนแม่ย่าอยู่ตรงกลาง
ปู่ศรีตระกูล แม่ย่าคือแม่ย่าพญานาค
แม่ย่าก็คือใช่เป็นพระชายาของปู่ภุชงค์
อ๋อท่านชื่ออะไรฮะ
แม่ย่าสีปางตาลจ้ะ
แม่ย่าศรีปางตาลเป็นคู่ของปู่ภุชงค์
จ้ะ ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะมีพญานาคอีก4พระองค์
จ้ะ
เป็นองค์อะไรบ้างฮะ
เป็นสี่ตระกูลก็ป้าก็จำไม่ค่อยได้ว่าชื่ออะไรมั่งจ้ะ
อ๋อสี่ตระกูลอ๋อโอเค
แล้วก็มีพญาครุฑ
มีพญาครุฑด้วย
ต้องเข้าไปดูข้างในถึงจะสวยมาก
ว้าวโอเค1 2และห้องที่3คืออะไรครับ
ห้องที่3ก็คือไปโซน40 เมตรไปหาปู่ฤาษีตาไฟข้างใน
มีปูฤาษีตาไฟข้างในด้วย
มีค่ะปู่ 108
โซน 40เมตรที่ว่านี่คือความสูงเหรอหรือความเดินยาวเข้าไป40เมตร
ฟาร์มเดินยาวเข้าไปจ้ะ แล้วข้างในจะว้าวมาก
ว้าว
แล้วข้างบนผนังถ้ำจะมีเป็นเสียนปู่
เป็นรูปลักษณ์ที่เป็นเศียรปู่
ใช่ค่ะ
โห
ขึ้นเป็นองค์เลย
โหเมื่อกี้ป้าบอกว่าที่เนี่ยมีทั้งหมด7ถ้ำแต่ซึ่งเปิดให้เข้าแค่2ถ้ำ
สองถ้ำ
2 ถ้ำ
แต่ ถ้ำที่ว่า
ถ้ำนี้คือโทนถ้ำแรก
หก อีก5ถ้ำอยู่รอบนอก
อ๋อคืออยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อยู่โซนนี้ก็มีแล้วก็อยู่ข้างบน
ซึ่งตอนนี้เปิดให้เข้าแค่กี่ถ้ำครับ
ถ้ำเดียวแต่ถ้ำนู้นอะถ้าจะไปเที่ยวก็ไปได้เพราะป้ายังไม่ได้เก็บฝาดต้องไปจัดใหม่หมดเลยเพราะเมื่อก่อนมีพระนอนอยู่
อ๋อ อ๋อ อ๋อคือมีพระที่มาจำพรรษามาอยู่จริงๆ
ใช่จ้ะ จ้ะ
ก็คือพูดง่ายๆว่า7ถ้ำนี้เปิดให้เข้าแค่2ถ้ำแต่ว่า2 ถ้ำนี้ให้เหมาะกับคนทั่วไปให้มาจริงๆคือแค่ถ้ำนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ถ้าใครอยากจะไปก็พาไปได้ถ้ำนู้น
อ๋อ โอเคแต่ว่าก็ต้องมาติดต่อสถานที่นะไม่ควรที่จะเดินไปดูด้วยตัวเองเนาะเพราะมันด้วยความที่พอมันเป็นเขาเป็นถ้ำเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แน่นอนมันมีสัตว์เลื้อยคลานมีสิ่งที่เป็นอันตรายอยู่เหมือนกันแล้วทำไมด้านหน้าถึงต้องมีเสือสองข้างเนี่ยครับคือหมายถึงอะไรฮะ
มีค่ะ อ๋ออันนี้ปู่เจ้าสมิงพรายจ้ะ
ปู่เจ้าสมิงพรายมีปู่เจ้าสมิงพรายด้วยอยู่ในถ้ำด้วยเหมือนกัน
มีค่ะ ค่ะ
อ๋อก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมต้อง มีเสือสองตัวอยู่ด้านหน้าเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าจะเป็นเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยจะต้องเป็นองค์เป็นบันไดพญานาคเนาะแต่นี้จะเปลี่ยนเป็นเสือ
ใช่ค่ะ
อยากเข้าไปข้างในเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับไปครับและนี่คือไฮไลท์แรกของเรานะครับก่อนที่เราจะเข้าถ้ำของวัดถ้ำสัตบรรณคูหาเนี่ยสิ่งที่รอเราอยู่ด้านหน้าก็คือองค์ปู่ภุชงค์แต่ไม่ใช่ปู่ภุชงค์ที่เป็นพญานาคแต่จะเป็นปู่ภุชงค์ที่เป็นในรูปลักษณ์ของความเป็นองค์เทวดาซึ่งอยู่ด้านหลังของเราในวันนี้นะซึ่ง จะบอกเลยว่าเราดูตามชื่อด้วยออนทัวร์มาเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ศิลปะแต่ละยุคแต่ละ generation มันเป็นยังไงอย่างเงี้ยบอกได้เลยว่านี่คือด้วยความที่ทางวัดเนี่ยเพิ่งจะประดิษฐานองค์ปู่ได้ไม่นานเนี่ยแล้วก็เป็นศิลปะที่เป็นศิลปะยุคปัจจุบันซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนรวมถึงภาพลักษณ์ต่างๆเนี่ย แน่นอนแหละเราดูรู้ว่าเราอิงไปความเป็นรูปลักษณ์ของปู่ภุชงค์ในจินตนาการแต่ด้วยลักษณะของ art ของงาน art ต่างๆเนี่ยก็ดูเป็นความยุคปัจจุบันอย่างชัดเจนนะครับซึ่งองค์ปู่เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นพญานาคที่เป็นชนชั้นสูงในเครือของความเป็นพญานาคนะแล้วก็เป็นที่รู้จักในเรื่องของทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆและซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับแม่น้ำโขงมาเป็นเวลานานนะครับก็นี่คือองค์ที่อยู่ด้านหลังก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในเดี๋ยวเราไปกราบขอพรกันครับ และนี่เราอยู่หน้าทางขึ้นถ้ำแล้วนะครับแต่ที่สำคัญคือเราต้องมี warning ไว้ก่อนนะว่าก่อนที่จะเข้าถ้ำเนี่ยคนที่มีรอบเดือนเนี่ยก็ทางวัดเนี่ยขออนุญาตไม่อนุญาตให้เข้าไปในวัดนะครับก็ไม่ให้เข้าไปในตัวถ้ำนะอันนี้เป็นทางวัดเขาเป็นคนเขียนป้ายไว้ตรงนี้เลยนะครับและอีกจุดหนึ่งที่แจ็คมองว่าน่าสนใจมากก็คือพระพุทธรูปปางเปิดโลกที่อยู่ด้านบน ซึ่งเรากำลังจะเข้าสู่ส่วนที่เป็นถ้ำเนี่ยซึ่งเป็นจุดที่เป็นเขาเคลมว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้านใน ซึ่งการมีพระพุทธรูปปางเปิดโลกอยู่เนี่ยมันเป็นการที่บอกว่าเป็นการเชื่อมทั้งโลกทุกๆชั้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งโลกสวรรค์โลกมนุษย์และโลกบาดาลซึ่งน่าสนใจมากเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันเลยครับไปครับอันนี้เราอยู่หน้าปากถ้ำจริงๆแล้วนะครับซึ่งหน้าปากถ้ำเนี่ยถ้ามองทางด้านซ้ายมือเนี่ยปู่ภุชงค์ก็จะอยู่ซ้ายมือเป็นองค์สีแดง ซึ่งตัวลำตัวของท่านส่วนหางท่านเนี่ยก็เลื้อย ขดเข้าไปด้านใน ซึ่งเป็นภาพเหมือนกับว่าท่านกำลังเลื้อยออกมาจากถ้ำซึ่งสวยมากเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลยครับ
ทั้งหมด59 เมตร
ใช่นะครับ
59 เมตร
ความยาวของท่านคือ59 เมตร โหงั้นแสดงว่ายังเลื้อยเข้าไปถึงข้างในอีกครับ มาตามไปดู ว้าวโอ้ my god โอ้ ว้าว
มาดูฝ่ามือก่อนนะคะ
ครับ เมื่อเราเข้ามาในถ้ำนะครับด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นห้องโถงแรกก็คือเป็นห้องโถงที่เป็นห้องโถงเรียกว่าเหมือนเป็นห้องพระของบ้านละกันก็ซึ่งเป็นห้องโถงพระก่อนแต่มีอีกจุด detail เล็กๆน้อยๆที่เมื่อกี้ป้ามาลัยบอกก็คือด้านนี้นะฮะ ขออนุญาตครับ เขาบอกว่าตรงนี้เป็นเหมือนกับ เศียรของปู่ ซึ่งก็นะมีคนที่มาวางของเครื่องเซ่นไหว้อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วกันก็เดี๋ยวในมุมฝั่งนี้ถ้าเดินเข้าไปต่ออีกนิดนึงก็จะมีแม่นางผมหอมเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลยครับแล้วเมื่อเดินเข้ามาต่อข้างในนะครับก็จะเป็นส่วนของแม่นางผมหอมนะครับซึ่งก็คือเป็นเรียกได้ว่าเป็นลูกเทวดาเป็นนางไม้ใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีจุดที่ ป้ามาลัยบอกว่ามีเป็นลำตัวขององค์ท่านด้วยนะ เขามีถ่ายรูปติดไว้ด้วยแบบว่าเหมือนกับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าท่านปรากฏกายให้เห็น คนในพื้นที่เคยมีคนเห็นท่านไหมครับจริงเหรอ เห็นเป็นยังไงครับ
ก็แต่งชุดไทย
เป็นชุดไทยเลยเหรอ
ใช่จ้ะ
ว้าว แต่ถือว่าเป็นจุดที่พลังงานดีมากๆนะคือแบบมีทั้งความอุดมสมบูรณ์มีทั้งความสงบอยู่ตรงนี้นะครับก็ใครเข้ามาก็จะเน้นย้ำนะว่าเข้ามาตามสถานที่ต่างๆต้องให้ความเคารพสถานที่อย่าไปมือบอนมือซนต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเราไปขอพรกัน ด้วยความที่ถ้ำเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยเป็นจุดที่แบบมีซอกเล็กซอกน้อยเยอะแยะมากมายเนี่ยแล้วก็รวมถึงที่สำคัญเนี่ยกาญจนบุรีเป็นจุดที่เส้นทางที่พระธุดงค์ชอบมาเดินทางและมาธุดงค์อยู่แล้วนะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่ป้ามาลัยบอกว่าแอเรียตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่พระธุดงค์เนี่ยชอบมาจำพรรษาอยู่นะตรงนี้แล้วก็มาเขาเรียกนะมาปฏิบัติธรรมอยู่ในพื้นที่นี้แต่ซึ่งต้องมีการขออนุญาตกับคนในพื้นที่ก่อนนะครับเข้ามาเองโดยพลการไม่ได้ครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันต่อไปเมื่อกี้ป้ามาลัยบอกว่าตรงนี้เป็นส่วนที่เป็นห้องโถงใหญ่นะครับอ๋อนี่ไงที่เมื่อกี้ป้าบอกว่าตัวองค์ลำตัวของท่านเนี่ยเลื้อยเข้ามา
แทนท่านอยู่ตรงนี้นี่
อ๋อ
หางท่านอยู่นี่ไง
หางท่านอยู่ตรงนี้มาสุดที่ตรงนี้ความยาวเท่าไหร่นะครับ 59 เมตร
59ค่ะ
เหมือนกับว่าท่านเลื้อยออกมาจากถ้ำจริงๆโอ้และนี่ก็คือเศียรของท่านนะครับ
นี่เสียงท่าน
ที่ คนอาจจะเคยเห็นในโซเชียลมีเดียนะว่าแบบว่ามีเศียรของท่านที่ขึ้นในถ้ำที่อยู่ด้านในก็คือนี่คือจุดนี้เนี่ย ว้าว เอาแค่ในมุมของความสวยงามก็สวยงามมากๆแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นต่อนะครับเมื่อกี้มีปู่ภุชงค์แล้วนะครับอย่างเมื่อกี้ที่ป้ามาลัยบอกนะว่า มีแม่ย่าศรีปางตาลเนี่ย แต่นี่คือองค์ที่ท่านแม่ย่าศรีปางตาลเนี่ยประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเป็นพระชายาหรือคู่กันของกับปู่ภุชงค์นะครับก็เป็นพระวรกายท่านเนี่ยเป็นสีขาวนะสีขาวทองซึ่งมีความสวยงามมากๆแล้วก็ดูมีความทั้งความดุแล้วก็มีความเมตตาไปพร้อมๆกันเดี๋ยวก็ไปกราบขอพรกันครับ นอกเหนือจากพญานาคแล้วนะครับก็จะมีพญาครุฑที่ชาวบ้านแล้วก็คนในพื้นที่เชื่อว่าอยู่ที่นี่ด้วยซึ่งอยู่ตรงนี้ครับ นี่ เห็นไหม ซึ่งก็จะเป็นลักษณะของหินที่เป็นโทนสีส้มทองนะสวยงามมากๆและสำคัญที่ต้องบอกว่า พื้นที่ในถ้ำเนี่ยเดินค่อนข้างง่ายนะเพราะว่า ทางวัดเองแล้วคนในพื้นที่เองเนี่ยมาร่วมบูรณะให้ทำทางเดินให้เป็นแบบลักษณะเหมือนเป็นสะพานเดินอยู่ภายในถ้ำได้ค่อนข้างสบายมากในบางส่วนที่เดินค่อนข้างยากนะครับก็ จะเชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยสามารถมาตามรอยช่วยดูออนทัวร์ได้ไม่ว่าคุณจะอายุประมาณเท่าไหร่คือผู้เฒ่าผู้แก่สามารถมาวัดนี้ได้ง่ายสบายมากเลยครับและนี่คือความสวยงามและน่าตกใจอัศจรรย์ของความเป็นธรรมชาติมากนะครับเมื่อกี้นี่เลย ไม่ใช่หิ้งพระที่ทำเองนะนี่คือหิ้งพระที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับแล้วก็มีลักษณะของเป็นหัวเสือด้วยแล้วก็เมื่อกี้ป้ามาลัยบอกว่าด้านในก็คือจะมีหินงอกหินย้อยที่เป็นลักษณะขององค์พระพิฆเนศด้วยก็ สวยงามมากๆบอกเลยว่าเป็นถ้ำที่สะอาดตามากนะแล้วก็นี่คือแค่2โซนเองนะจาก3โซนที่ว่านั้นเดี๋ยวตามไปดูด้านในกันต่อเลยครับ Area นี้เนี่ยเป็น area ที่สักการะ ปู่พญานาคราชทั้งหมด4ตระกูลนะครับตามเข้าไปดูด้านนี้แล้ว นี่ สวยงามมากนะแล้วก็ทางวัดเองเนี่ยได้มีทำลักษณะเป็นหิ้งพระขึ้นมาซึ่งเขาทำได้แบบ seamless เข้ากันกับความแบบเป็นถ้ำจริงๆเลยทำแค่เป็น step เพื่อให้ดูมีความสวยงาม แต่ยังคงความแบบไม่ดู invasive กับความเป็นถ้ำมากอ่ะมีปู่ทั้ง4ตระกูลนะครับแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายแล้วก็มีนี่ งูขาวงูดำเจ้าที่ด้วยเป็นพญาสัตบรรณคูหาซึ่งเป็นเหมือนเป็นเจ้าที่ของในถ้ำนี้นะครับว้าว สวยงามมากเดี๋ยวไปขอพรครับ โอ้โห
ห้องสุดท้าย ห้องปู่ฤาษี108
ว้าว และนี่คือห้องสุดท้ายของถ้ำนะครับก็คือปู่ฤาษี108ซึ่งก็มีชื่อแต่ละชื่อเนี่ยเป็นสิริมงคลมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปกราบขอพรกันเลยครับ ที่บอกนะครับว่าในนี้เนี่ยมีทั้งหมดโซนเนี้ยมีทั้งหมด3ถ้ำเราไปดูทั้ง2โซนมาแล้วยังมีอีก1โซนที่เรายังไม่ได้เข้าไปคือตรงนี้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้เปิดให้แขกทั่วไปได้เข้าไปเพราะว่ายังไม่มีการทำไฟทำอะไรต่างๆเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้สามารถเข้าไปได้สะดวกแบบที่เราเข้าไปเมื่อกี้นะแต่ว่าก็ในอนาคตเดี๋ยวเรามารอดูว่าวัดถ้ำสัตบรรณคูหาจะทำการเปิดถ้ำตรงนี้เนี่ยให้เข้าไปดูได้มากน้อยแค่ไหนครับแต่เมื่อกี้ป้ามาอะไรบอกว่าข้างในจริงๆสวยมากครับและนี่คือวัดถ้ำสัตบรรณคูหานะครับบอกเลยว่าจะ impress มากนะกับ สภาพของภายถ้ำแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ตามจุดต่างๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงหรือไม่จริงเนี่ยแต่การที่ได้มาตามรอยช่วยด้วยออนทัวร์แล้วเข้าไปอยู่ในถ้ำเนี่ยเข้าไปดูความสวยงามของความเป็นธรรมชาติเนี่ยก็จะรู้สึกว่า happy มากๆและที่สำคัญคือคนในพื้นที่เนี่ยได้มีการคิดเผื่อแล้วว่าเราจะสามารถเข้าถ้ำได้อย่างมีความสะดวกและได้มีความปลอดภัยโดยการทำพื้นที่เส้นทางเดินรวมถึงการติดไฟตามจุดต่างๆเนี่ยก็สามารถทำให้เราเข้าไปดูในถ้ำได้สะดวกมากขึ้นจะมองว่านอกเหนือจากการมาทำบุญกับวัดแล้วเนี่ย การมาท่องเที่ยวในเชิงพุทธศาสนา แล้วก็ในเชิงการตามรอย แล้วก็ดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆจากว่าทุกคนจะเชิญชวนนะให้ทุกคนได้มาดูที่วัดถ้ำสัตบรรณคูหานะครับที่กาญจนบุรีปัจจุบันเนี้ยขึ้น M81 มาเร็วมากๆแล้วไม่ได้ไกลแล้วก็ไม่ได้ใช้เวลามากอย่างที่คิดแล้วนะครับ ยังไงฝากติดตามช่วยลูกด้วยออนทัวร์ทุกๆคอนเทนต์รวมถึงช่วยลูกด้วยมูทอล์กพอดแคสต์จะพูดถึงความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับรวมถึงทุกๆคอนเทนต์ของแจ็คจารุพงศ์สตูดิโอนะครับสวัสดีลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ TOA Gold สีทอง TOA สีที่เปล่งประกายดุจทองแท้ เคียงคู่พุทธศาสนาอย่างยาวนานไม่กลัวหมองต้อง TOA แผ่นน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์ หอม ลายยันประยุกต์ เพื่อความหอมและเฮง ถ้าคุณชอบคลิปชอบเนื้อหาหรือคอนเทนต์ที่จะทำอย่าลืมติดตามแจ็คจารุพงศ์สตูดิโอไว้ทุกๆช่องทางเลยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามคอนเทนต์ของแจ็คไว้นะครับยังไงเราจะมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจติดตามออกมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับติดตามนะครับ